บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ยางเขาลานมื้อนี้ ทยอยทยอยเข้ามา บรรยากาศดีดี สีเย็นเย็น ทีมงาน
พอ พอ อย่าเข้าใกล้หลาย ด้วยยาก
ทีมงานมีแต่ผู้อาวุโสพี่น้อง ขาดผู้ใดไปนี่ บ่ขาด มื้อนี้มาเต็มชุดตอนนี้ <coughs> เบิ่ง นี่ครับ
หมดแล้ว ของข่อยหมดขวดหนึ่งแล้ว พอลูกมา มันพอกันเลย มันได้ถามที่พ่อ
ผู้เก็บโต๊ะครับ
น้ำหยัง น้ำเพิง
อันนี้ผู้ยืนเว้านี่ มันเว้าดูดู
แม่เล็กน้อยเนาะ
พ่อใหญ่ศักดิ์เห็นลงเฟซ กูขอน้องเนี่ย
<coughs>
ขอจะได้ของซื้อของขาย โอ้ย บ่ให้แล้วสนุก
พอดีครับ พอดีครับ เขาน้อยมันเห็น ไอ้เอาไปเอาน้ำเพิง พอถึงแล้วมัน
บรรยากาศเช้าๆ วันที่ 14 ก่อนฮอดปีใหม่พี่น้อง ก็สิอีก 3-4 ถุง ทยอยทยอยมา เอาเข้าคิว เข้าคิว เอาสิเฮ็ดเวียกก่อนเด้อพี่น้อง เอาคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนนะ